อ๋อ ค่ะ ได้เลย
มะละกอ2ลูก10 โลนะครับ ทั้งหมด250 บาทครับ
เออ มะละกอ2 ลูก10 โลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ10 โลพอดีดูที่ตาชั่งได้เลย
เออ แต่ลูกมันก็ดูไม่ค่อยใหญ่นะคะ ไม่น่าถึง10 โล
คุณครับมะละกอร้านผมเนี่ยไม่ใช่มะละกอธรรมดานะแต่มันเป็นมะละกอออร์แกนิกปลูกเองแบบไร้สารพิษ ต้องใช้ปุ๋ยที่ดีปริมาณน้ำต้องพอเหมาะคุณภาพและน้ำหนักมันก็เลยออกมาดีแบบนี้ครับ
เออแต่ว่า
เอาไปเถอะครับคุณ คุณภาพดีราคาถูกแบบนี้แถวนี้ไม่มีแล้วนะ
เออ เอาก็ได้ค่ะ250ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ หนูไม่น่าถึง10 โลเลยนะเนี่ย
ปีเตอร์ เอาเงินมาหน่อย วันนี้ที่ห้างมีเสื้อผ้าลดราคา ฉันว่าจะไปดูหน่อย
จ้า อันนี้จ่ายเงิน
มีแค่400เนี่ยนะ แค่นี้มันจะไปพออะไร เอามาให้หมด
นั่นก็หมดแล้วจ้าวันนี้ขายไม่ค่อยดีแล้วเงินที่ขายได้เมื่อวานก็ให้เธอไปหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ เงินมันจะหมดแล้วได้ยังไง ไหนเอามาดู
เอ้ยนี่ก็บอกว่าไม่มีไงนี่
เฮ้ย นิ่งๆเอามาดูสิ
มันหมดแล้วจริงๆนี่ โอ๊ยนี่บอกไม่มีไง
เอา ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกันสิ
เธอลูกค้ามาแล้วเนี่ย เลือกได้เลยจ้า
เอาลูกนี้ละกันจ้ะ
ได้จ้า
หรือว่าจะเอาอีกลูกดี
3 โลครึ่ง น้อยจังเลย <laughs> ทั้งหมด8 โล 200 บาทจ้ะ
ฮะ มะกอลูกแค่นี้เนี่ยนะ8 โลแพงไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
แพงอะไรมันก็ราคาปกติของมะละกอมันนั่นแหละ
แต่ฉันว่าลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่น่าจะถึง8 โลสักโล2 โลก็น่าจะได้อยู่ อย่าบอกนะ ว่าพวกแกโกงตาช่าง
เน่ จะมากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไง มะละกอร้านฉันอะมันมีไว้ให้สำหรับคนมีเงินมาซื้อ คนไม่มีเงินแบบแกก็ต้องมาร้องโอดโอยแบบนี้แหละ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อก็ออกไปอย่ามายืนเกะกะหน้าร้านฉัน
เธอเขาว่า
ฮึบ ฮึบไว้นะอย่าพูดเดี๋ยวฉันจัดการเอง เอ้ายังไม่ไปอีก ไปไม่ไป
ตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตนะฉันไม่เคยเจอแม่ค้าอะไรแบบนี้เลยโอ้ยอีกไม่นานแล้วก็เจ๊งแล้ว สาธุขอให้เจ๊งไปเลย
พูดเสร็จแล้วก็รีบเดินออกไปเลยนะ คิดว่ากลัวนะ
เธอใจเย็น
เธอไม่เห็นมันเหรอมันกวนเขาเนี่ย เฮ้ย หงุดหงิดจริงๆ
ฮะ แกก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ มะละกอลูกเล็กนิดเดียวลูกแค่นี้ ต้อง8 โลดีนะที่ฉันไม่เอามา ฉันว่านะเรื่องนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เราต้องโดนโกงตาช่างแน่ๆเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้องจัดการพวกนั้นนะไม่งั้นเขาต้องไปทำกับคนอื่นแน่ๆ
อืม
โอ้ย ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย แล้วลูกค้าก็หายหัวไปไหนกันหมดเฮ้ยจริงๆเลย
นี่เธอ เขาว่านะ ที่ลูกค้าหายไปแบบนี้มันก็น่าจะเป็นเพราะว่า เราไปโกงเขาเนี่ยแหละ เขาว่าเราเลิกทำแบบนี้กันเถอะไม่งั้นเราเจ๊งแน่
พูดอะไรของเธอ วิธีเนี่ยมันทำให้เรามีเงินใช้นะลำพังขายของอย่างเดียวมันจะไปพอกินอะไร
แต่วิธีนี้มันเอาเปรียบคนอื่นนะบีม
ไม่ต้องพูด อากาศตอนเนี้ยมันยิ่งร้อนๆอยู่ด้วยนะ ถ้าเธอยังพูดว่าจะเลิกทำแบบนี้ไม่หยุด ฉันจะฟาดให้
แต่ฉันว่าเธอควรฟังนะ ร้านเธอมันจะได้ไม่เงียบเหมือนป่าช้าแบบนี้
เนี่ย ถ้าจะมาหาเรื่องกันนะ มาทางไหน เชิญกลับไปทางนั้นเลยจ้ะ
ฉันไม่ได้มาหาเรื่อง แต่ฉันเอานี่มาให้ดู พอดีว่ามีพลเมืองดีเขาถ่ายไว้ ตอนที่เธอโกงตาชั่ง
แบบนี้คงจะไม่มีใครเขาอยากเข้าร้านเธอแล้วล่ะ ดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่แจ้งตำรวจจับ ไม่งั้นได้ติดคุกหัวโตแน่
พวกแกรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหมล่ะ รูปพวกนี้มันตัดต่อกันได้อยู่แล้ว
ภาพหลักฐานเยอะขนาดนี้ยังจะแก้ตัวต่ออีกเหรอ
ก็มันจริงนี่ ฉันไม่ได้โกง ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย พวกแกนั่นแหละ ใส่ร้ายฉัน ทำให้ร้านฉันไม่มีลูกค้า พวกแก พวกแก
แม่คะเป็นอะไรหรือเปล่า แม่คะ
แม่ค้า
เธอ ฟื้นแล้วเหรอ ฟื้นแล้วครับ
นี่ เขาเป็นอะไรไปเหรอ
ก็เธอเป็นลมไปนะสิ อากาศร้อนด้วย อาการฮีทสโตรกก็เลยกำเริบ
เป็นลมเหรอ
ใช่ แต่ยังดีนะ ที่ลูกค้าสองคนนี้เขาช่วยไว้ทัน
อุ้ย
นี่ สองคนนี้เนี่ยเขาแบกเธอจากร้านของเรามาถึงที่นี่เลยนะ เขาว่าเธอเนี่ยต้องขอบคุณพวกเขานะ
เออ พวกเธอ ฉัน ขอบคุณมากเลยนะ ที่พวกเธอช่วยชีวิตฉันไว้ ว่าแต่ ฉันทำไม่ดีกับพวกเธอไว้ขนาดนั้นทำไมยังช่วยฉันอีกล่ะ
นี่คุณ ชีวิตคนทั้งคนน่ะ ใครเห็นก็ต้องช่วยก่อนทั้งนั้นแหละ ถ้ามามัวคิดอคติว่าเขาเคยโกงเราทำอะไรเรา มันก็ไม่ทันการกันพอดี
แล้วฉันก็ ขอโทษเรื่องที่ ฉันโกงตาชั่งพวกเธอด้วยนะ พอมันได้เงินดี ฉันก็เลยโลภอยากจะทำต่อ แต่พอมาคิดดูแล้ว ฉันก็ไม่ควรทำจริงๆ ฉันขอโทษนะ
อะไรที่มันผิดพลาดไป เรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้ แต่ว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้นะ
ทำผิด แล้วก็กล้าที่จะยอมรับผิด กล้าที่จะกลับตัวกลับใจ เท่านี้ก็พอแล้ว
อืม ต่อไปนี้ฉันจะค้าขายอย่างสุจริต จะไม่ไปโกงใครเขาอีกแล้ว
ขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่ทำให้พวกเราคิดได้
ต่อไปนี้ฉันก็ขอให้ร้านเธอกลับมาขายดีเหมือนเดิมแล้วกันนะ
แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกทุกคนให้ว่าพวกเธอสองคนน่ะ กลับใจแล้ว
ขอบคุณนะ
คุณฝนทำลูกโป่งแตก ถือว่าไม่ผ่านนะคะ เชิญคุณบีมต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ แกแกล้งฉันเหรอ
ก็แกแกล้งฉันก่อนทำไมล่ะ สรุปว่าการทดสอบรอบนี้ยังไม่มีใครผ่านเลยนะคะ ต้องไปลุ้นกันต่อที่แบบทดสอบภาษาอังกฤษ เชิญทุกท่านไปพักก่อนได้เลยค่ะ ฝากเคลียร์ห้องด้วยนะจ๊ะว่า
ได้ค่ะคุณต้นข้าว
ลืมโทรศัพท์ได้ไงเนี่ยฉัน ใหญ่แม่บ้าน นี่แกทำอะไรอ่ะ
เออ หนูแค่ อยากลองเดินแบบที่คุณเดินดูนะคะ
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกอยากเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะ
ก็ แค่ฝันนะคะ
แค่ฝันน่ะถูกแล้ว อ่ะนี่ ดูจากส่วนทรงองค์เอวหน้าตา ฉันว่าก็เหมาะดีนะ
หนูเหมาะเหรอคะ
อืมใช่เหมาะกับเป็นแม่บ้านไปทั้งชีวิตนั่นแหละ <laughs> ฉันถามเธอจริงๆเถอะเอาสมองส่วนไหนคิดถึงอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสหน้าตาก็ไม่ได้การศึกษาก็คงไม่น่ารอด ฝันของเธอน่ะฉันว่ามันสูงไปหน่อยมั้ง
แต่ว่า แอร์โฮสเตสมันเป็นความฝันของหนูจริงๆนะคะ ถ้ามีโอกาส หนูก็อยากจะลองดูค่ะ
อยากจะลองอยากจะเป็นอยากจะทำเธอนี่มันดื้อด้านได้ใจจริงๆเลย อย่างแกนะถ้ามาทดสอบแอร์อย่างพวกฉันก็คงตกชั้นไปอยู่รวมกับยายนั่นแล้ว
แกว่าใครคะ เมื่อกี้แกว่าฉันตกชั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ แล้วฉันพูดผิดตรงไหน
ผิดสิ ก็ฉันยังไม่ตกชั้นสักหน่อย แกนั่นแหละที่จะตก
ถ้าฉันตก แกก็ตก เพราะเมื่อกี้แกก็ทดสอบไม่ผ่านเหมือนกัน
ก็ที่ฉันทดสอบไม่ผ่าน พวกแกแกล้งฉันนั่นแหละ
ก็แกแกล้งฉันก่อนใช่หรือไง ถ้าแกไม่ทำแบบนั้น ฉันก็คงผ่านไปแล้ว
ไม่มีทางซะหรอก ถ้าทางแก้กังขนาดนั้น ถึงฉันไม่แกล้ง แกก็ไม่ผ่านอยู่ดี
พวกคุณคะ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ พวกคุณทั้งสองคนมีโอกาสได้คัดเลือกเป็นแอร์แล้ว ฉันว่าก็ทำให้เต็มที่เถอะนะคะ อย่าแกล้งกันแบบนี้เลย
นี่ แกเป็นแค่แม่บ้านใช่หรือไง มีสิทธิ์อะไรมาสอนพวกฉัน
ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่อยากให้พวกคุณทั้งสองคนได้เป็นแอร์กันทั้งคู่ ถ้ามัวแกล้งกันอยู่แบบนี้ มันจะเป็นปัญหานะคะ
นี่ อย่าทำเป็นอวดดี สอนพวกฉันไปหน่อยเลย เพราะโอกาสที่แกจะได้เป็น มันไม่มีแม้แต่ปลายเล็บ เป็นแม่บ้านก็อยู่ส่วนแม่บ้าน อย่าฝันสูงอยากเป็นแอร์โฮสเตสไปหน่อยเลย
แล้วมันจะทำไมล่ะ แม่บ้านฝันจะเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้หรือไง
เนี่ย คนกวาดถนนอย่างแก มีสิทธิ์อะไรมาพูด
ก็ฉันมีปาก ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ทำไม ฉันพูดแค่นี้ก็โกรธกันแล้วหรือไง
พี่ออย พอเถอะจ้ะ วาไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โตไปมากกว่านี้
นี่ว่า เธอไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนพวกนี้นะ เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง ไป
ไปไหนอะพี่ออย
มาเถอะ
พี่ออย พี่ออยจะบอกวาได้ยังเนี่ย ว่าพี่ออยจะสอนอะไรวา
แกเคยบอกว่าแกฝันอยากเป็นแอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วแกอยากให้ความฝันเป็นจริงไหมล่ะ
ก็ต้องอยากสิพี่ออย
ก็นี่ไง ฉันถึงจะสอนแกว่าต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะได้เป็นแอร์โฮสเตส
เฮ้ย แล้วพี่ออยรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไรบ้าง
เออพี่ก็ดูมาจากเน็ตไง
อ๋อ ดูมาจากเน็ตเหรอ จ้าจ้า
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
จ้า
Hello, my name is Saifon Onudom. I am 24 years old. I want to be a hostess because I want to be beautiful and famous.
เชิญคุณบีมได้เลยค่ะ
My name is Chinaka Dankatok. I am 24 years old. My dream is to be air hostess since I was young. Being an air hostess, I can travel the world.
การทดสอบภาษาอังกฤษก็จบเท่านี้นะคะ ฉันขอเวลาสรุปคะแนนสักครู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันขอร่วมทดสอบด้วยอีกคนได้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะ นี่แกเอาจริงเหรอเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันหูฝาดซะอีก
นี่วา
คะ
เธอลองแนะนำตัว แล้วก็พูดถึงทัศนคติที่มีต่ออาชีพแอร์โฮสเตสเป็นภาษาอังกฤษดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ My name is Walin Chongho. I'm 24 years old. Being an air hostess is my biggest dream because I would like to take care of passenger safety and good service throughout the flight.
เก่งมากเลยนะจ๊ะวา เดี๋ยวฉันขอตัวไปสรุปคะแนนสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้ผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และผู้ที่ได้เป็นแอร์โฮสเตสนั่นก็คือ วาจ้ะ
ฉันเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ได้ยังไงคะ ทำไมผลมันออกมาเป็นอย่างนั้นคะคุณต้นข้าว
นั่นสิคะ ใครเป็นคนเลือกมัน
ฉันเอง
ฉันเป็นคนเลือกวาเขาเอง
ไม่ได้นะคะ นี่เป็นการคัดเลือกรอบสุดท้ายแล้ว ยังไงก็ต้องมีคนมาตัดสินค่ะ
แต่ผมติดธุระด่วน ผมไปไม่ได้จริงๆนะครับ
แต่ทางนี้ก็หาคนมาแทนไม่ทันเหมือนกันค่ะ ยังไงคุณธนากรก็ต้องมาให้ได้นะคะ เฮ้ย แล้วแบบนี้จะหาใครมาแทนได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
พี่ออย เฮ้ย พี่ออยจริงๆด้วย
ต้นข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ หนูเอง พี่ออยสบายดีไหมคะ
พี่สบายดี มีปวดหลังนิดหน่อย
พี่ออย ช่วยอะไรหนูหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยอะไรเหรอ
พอดีกรรมการตัดสินแอร์เขามาไม่ได้นะคะ พี่ออยช่วยไปเป็นกรรมการให้หน่อยได้ไหมคะ
เออไม่เอาดีกว่าน้องต้นข้าว พี่ลาออกมาแล้ว
น่านะพี่ออย ถึงพี่จะลาออกไปแล้ว แต่พี่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ แล้วพี่ก็ยังเป็นพี่ออย หัวหน้าหนูคนเดิมด้วย เถอะนะพี่ออย ถือว่าเห็นแก่หนูเถอะนะ
เอาก็ได้ แต่พี่ขอไม่เข้าห้องสัมภาษณ์นะ เธอวิดีโอคอลมาแล้วกัน
ได้เลยค่ะพี่ออย ขอบคุณมากเลยนะคะ
คนกวาดถนน เคยเป็นหัวหน้าของคุณต้นข้าวเหรอเนี่ย
ใช่ คนกวาดถนนอย่างฉัน จะเคยเป็นแอร์ไม่ได้หรือไง
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ทราบจริงๆ
บีมก็ไม่ทราบจริงค่ะ ใครมันจะไปคิดล่ะคะ แต่ทำไมคุณถึงเลือกแม่บ้านนี่ล่ะคะ พวกเราสองคนดูเหมาะสมกว่าตั้งเยอะ
ถึงว่าเขาจะเป็นแม่บ้าน เขาก็มีความตั้งใจ และมีนิสัยกับทัศนคติที่ดีต่ออาชีพแอร์โฮสเตสไม่เหมือนพวกเธอ
การคัดเลือกวันนี้จบแล้ว เชิญพวกคุณกลับบ้านได้แล้วค่ะ
แต่ว่า
เชิญค่ะ
ว่า
คะ
เธอน่ะเป็นคนมีพรสวรรค์นะ แล้วก็มีความตั้งใจใฝ่รู้ด้วย เธอน่ะเหมาะสมที่สุดแล้วจริงๆว่า
ขอบคุณมากนะคะพี่ออย ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะคุณต้นข้าว ฉันจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณมากๆค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน